โอเคค่ะ
เขาใส่เฮ้ยทำไมใส่เป็นร้านดังด้วยร้านจำชื่อไม่ได้
นี่มาแล้ว ทุกคนนี่มันมีกะปินะ
แล้วมีกะปิแล้วก็มีพริกดิบ
แล้วก็
น้ำส้มไหมพี่
อันนี้คือซอสพริกนะ ใส่ซอสพริก
เพราะว่าถ้าผสมแล้ว
ครั้งแรกในชีวิต เอาแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวโทรหาพี่ ถ้าไปถึงเราก็เข้าโรงแรมก่อน
ไม่แต่ก็จะแนวเวียดนามมีกะปิ
ไปกินกาแฟ ใช่
อันนี้เหรอ
ใช่ใช่จะเป็นสไตล์
กะปินี่คือใส่ลงไปในนี้เหรอ
ไม่รู้แล้วแต่คนกินอ่ะบางคนเขาจะจิ้มกับพริกสดอ่ะ
ก็คลุกให้มันเจือจางไหม
จิ้มกับพริกสดอ่ะ
บอกไม่ถูกอ่ะ
เขากินกับเครื่องเคียง เขาจะมีเห็นเพื่อนมันกินนะ
มันเหมือน มันไม่ยังไม่ถึง
มันจะเอาพริกสดแล้วก็คลุกกับกะปิแล้วมันก็กินเข้าไปในปากแล้วมันก็กินก๋วยเตี๋ยวไป
อันนั้นน่าเห็นทำไมถึงได้อันนั้นเคยเห็นเหตุผลที่เคยเห็นเพราะว่าดูร้านซอ
โอ้โห ต้มใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
โทษนะกะปินี่เขาไว้ทำอะไรอะคะ
กินกับก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
กินยังไง
แบบว่าเขาจะเอาใส่ไว้ในถ้วยอะค่ะ
ใหญ่จัง
เยอะไหมต้องใส่เยอะไหม
ไม่เยอะใส่นิดเดียว
ก็ก้อมแก้มคลุกๆไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะบางคนเขา
นี่คือกับ
อ๋อ
ก็ไม่ชอบอะค่ะบางคนเขา
อืม
เอ้า
ก็ชอบ
ปกติมันมีพริกดิบนะบ่แมนติ
นี่พี่คอนเทนต์เลยนะเนี่ย ครั้งแรกในชีวิต
ปกติมีพริกดิบไหมอ่ะเหมือนพี่รู้ว่ามีพริกดิบ
ตำ
ข้าวปุ้น
เราจะกินหมดไหม
กลัวกินไม่หมดจังเลยอ่ะ
ตำยังบ่ตำบ่เอามันหลายพี่บ่รู้ว่ามันใหญ่ขนาดนี้
ไม่รู้ว่ามันใหญ่ ขอบคุณนะคะยังไม่เอาดีกว่างั้น
นี่กะปิ กะปิแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
ลืมเห็นถ้วยมันสวยไง
ตำข้าวปุ้นคือตำอะไรตำข้าวโพดไอ
ขนมจีน
ขนมจีน นี่ละลายแล้วนะทุกคน
แล้วตำนั้นมันจะเยอะอะ
เจ๊อะไร
เจ๊จะหาพริกให้คุณอ่ะพริกสดไม่มี คนนึงบอกหวานแล้วอีกคนนึงใส่น้ำตาล
ขอ
ไม่ฉันใส่น้ำส้มไปแล้วเลยก็เลยอันนี้
ขอ ขอพี่คะขอพริกสดสักเม็ดได้ไหม ขอพริกสดสักเม็ดได้ไหมหนูจะ
พริกดิบ
ไม่เอาเลย
เอามาลองกินไก่นี่
พริกสดอยู่ถัง
จะเอามาลองกินไก่นี่
จริงๆมันต้องเผาอ่ะพริกต้องเผา
พริกสดอยู่ถังมีอยู่
เอาอะไรคะ
มาลองนะ
เจ๊อะไรอ่ะลอง
มาลองมาลอง
เจ๊บีก็ลองเลยนะทุกคนเราไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองนะ
เห็นไหมเขาซื้อกลับบ้านเลย จานใหญ่มาก เอาเพิ่นยกทั้งถุงมาให้เลือกเลยคุณ
บ่แล้วให้เพิ่นหยิบเอา
อุยตาย
ใส่ละ
อ๋อพริกอันนี้อย่างนี้พริกอะไรอะคะเออ
หยิบเอาเลยค่ะ พริกอ่อน
พริกหยวกก็
อืม
นี่พี่เอานี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่พริกหยวก
อืม
จาน
เหมือนเวลานี้เขา
เจ๊เอาไหม
ปกติปกติ
จะแหนม
เอาไหม
แหนมเนือง
เวลาเฮาคั่วแล้วมัน
ไม่ปกติข้าเจ้าบ่เผาบ่แม่ ปกติเผาเด้
ลองแล้วนะ
อืม
ครั้งแรกในชีวิตนะเอาเม็ดเล็กก่อนกลัว
อืม
ฉัน
กินกับก๋วยเตี๋ยวอร่อยเพื่อนพี่ชอบมาก
ดิฉันเป็นคนใต้ที่ดิ
ก็ที่เขาแหนมเนืองก็เลยเคยเห็นนะพริกยาวๆอย่างเงี้ย
ฉันเป็นคนใต้ที่ไม่กินเผ็ดแต่ว่าวันนี้อะไร เจ๊ขอรูปหน่อย
รู้แล้วกำลังหยิบโทรศัพท์ ทำไปเลยฉันจะถ่ายให้ แต่ว่าเราดู
โอ้ส้มตำแซ่บหลาย
เป็นไง เอาอะไรเจ๊
โอ้อร่อยดีนะ
เออ
เออ
อืม
ถ้าเผายิ่งอร่อย
เปิดประสบการณ์
โอ้อร่อย
อีทยิ่งถ้าเอาพริกไปเผาอะยิ่งอร่อย
เปิดประสบการณ์ค่ะ
อืม
อันนี้เขาไม่ได้เผา
อืมอันนี้อร่อย
อืม
เมนูนี้ผ่าน แต่อันนี้ ยังไม่คือที เดี๋ยวขอชิมมา น้องว่าน้องกินธรรมดาดีกว่า อืม คือมีความรู้สึกว่ามันไม่คือกับการใส่อันเนี้ย เจ๊เอาอีกไหม
มันใส่น้ำส้มไง
นะ
เราใส่น้ำส้มแล้วก็ใส่
นึกถึงราดไข่เจียวเนาะ
น้ำปลา แต่ไข่เจียวก็น่าจะอร่อย
ไข่เจียวซอสพริก
เฮ้ยแต่อันนี้โออ่ะทุกคนคือดิฉันโออ่ะ
เอาเลย โอก็เอาค่ะ
เจ๊ไหม อืมอร่อย
กะปิอร่อยใช่ไหมกะปิเขาอร่อยอย่างเงี้ยเหรอ
กะปิอร่อย กะปิอร่อย อืม
เอาวะ
อ่ะต้องลองเจ๊เดี๋ยวน้องไปหยิบพริกให้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เครื่องเบียร์
กินก๋วยเตี๋ยวต่อ
50 บาท สี่ชามเนาะ200 ค่ะแคบหมูหมู20ค่ะ
นี่กับมะระอะไร
ความอะไรลูก ไทย60 บาท อันนี้เนาะ
ค่ะอีกหนึ่งเมนูค่ะ
ก็โอเคนะ
อืม
แต่ว่าร้าน
ถือว่าได้โอเคอยู่
ส้มตำก็แซ่บดี
ได้อยู่
สาวสาว มาอะไรนี่มาแล้วเหรอ ใช่
มาหลาย
มา 320
อีกรอบ
พอ180ลูก
จะซื้อไปที่หนึ่งโอ
ไปเที่ยวบ่
พนม
อร่อย
จะไปคำชะโนดเราจะไป แต่พาแล้วเจ้าพระเจ้ามาจากนครพนม
อืม
เราจะไปแต่เรามาจากคำชะโนดเขาจะไป
ถ้ามาแต่แถวนั้นก็จะไปนครภูลือ
กากุ้งไทย
คำชะโนด
เหมือนจะเคยเห็นเขาขายในห้างยี่ห้อเนี้ย ค่ะ
ขึ้นเครื่องเหรอ
อืม
ขี่รถโอ้เก่ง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 
อร่อยนะเนี่ย โอ้ใครผ่านมาบอกมาแวะร้านนี้
อืมอืม
ถือว่าโอเคนะ
ใช่
เพราะมันมีกุ้งมีปูมีอะไรด้วยเหรอโอ้ยกิน ชอบอยู่นะนี่ปู ปูม้า
อร่อย เริ่มเผ็ดละ
เดี๋ยวสดชื่น
สดชื่นตาสว่างเลยค่ะ ตี 3เป็นเหตุ
<laughs> อีกชั่วโมงนึงก็ถึงแล้ว แต่ท้องเสียไหมวะยาวเลย
อืม
ก็กินปู
เอาเลย
แต่มัน ก็ได้อยู่ไม่ถึงกับว่าไม่สด
เออเดี๋ยวไปกินต่อให้เสร็จนะคะ
เราอยากพาไปร้านกาแฟนั้นมากเลย
อะไรไหน
ติดริมโขงเดี๋ยวหาให้
อืม อืม